โอ้โห สวยไหมป้า โยงามค่ะ ศิลปะการแต่งกายของคนใต้ในสามวัฒนธรรม ปีเขาชัดมากเลยนะ
คนไทยพุทธเป็นชนคนแต่ก่อนพระธาตุเมืองคอนแสงทองส่องอาณา
ไทยพุทธก็ต้องนครจริงๆอ่ะ
เสื้อลูกไม้ผ้าสีอ่อนงามโซภา
และสงขลาด้วย
ใส่ไปงานประเพณี
สามจังหวัด สามดินแดนแห่งความเป็นมุสลิมและมาลายู
มุสลิมสาวตาย น่าเชยชม แต่งกายมิดชิด
มันร้องไห้เองอ่ะ
ดังบุงารานี
บุหงารานี
ชุดกุรงบายกขึ้นเป็น มรดกโลกรวมใจ
ความภาคภูมิใจอ่ะ จนเป็นมรดกโลกได้อ่ะ
ครุยยาวมงกุฎไว้
โห บรรณาการ
แถบใต้ อันดามัน
บรรณาการค่ะ โอ้โห มัน ไม่อยากร้องไห้ แต่แบบมันทำไม่ได้อ่ะ มันเห็นแล้วมันรู้สึกดีใจที่ ไม่ว่าจะใครที่อยู่ในบนแผ่นดินไทย ก็ต่างภูมิใจในความเป็นตัวเองอ่ะ เข้าใจปะ โห สามวัฒนธรรม สามศาสนา
ดามควานทองของไทยเรา ของไทยเรา ดามควานทองของไทยเรา ถอยชานะชา ไทยเราชนหลากไล่เล่ารวมกันรวมกันชนหลากไล่เล่าใช้แล้วรวมกันปฏิสัมพันธ์ชนชาติไม่เคยจะขาดหาย ไม่เคยจะขาดหาย
เอ้ย
ปฏิสัมพันธ์ชนชาติ ไม่เคยจะขาดหาย
โอ้โหสวยไหมป้า โยงามค่ะ ศิลปะการแต่งกายของคนใต้ในสามวัฒนธรรม สวยจังเลย ชอบชอบปี่จัง ชอบเสียงปี่ ปี่เขาชัดมากเลยนะ
คนไทยพุทธเป็นชนคนแต่ก่อนพระธาตุเมืองคอนแสงทองทรงอาณา
ไทยพุทธก็ต้องนครจริงๆอ่ะ
เสื้อลูกไม้ผ้าสีอ่อนงามโซภา
และสงขลาด้วย
ไปงานประเพณี นิยมสวมผ้าทอประจำถิ่นหัตถศิลป์ล้ำค่าล้วนของดี ของดี กิริยาสาวงามคู่ธานีตามวิธีใต้ไทยพุทธฟังเอาไทย
ใต้ไทยพุทธจะอยู่อ่าวไทย และมาแล้ว ลงใต้สุดกันค่ะ สามจังหวัดสามดินแดนแห่งความเป็น มุสลิมและมาลายู
มุสลิมสาวตาย น่าเชยชม แต่งกายมิดชิด
มันร้องไห้เองอ่ะ
ดังบุงารานี
บุหงารานี
ชุดกุรงบานง เป็นอาภรณ์ แต่งแบบนี้
ทำไมถึงร้องไห้มันอาจจะเป็นเพราะ
ไม่เหมือนใคร
เราเห็นความเป็นเอกลักษณ์ที่แสนจะชัดเจน เสียจน ดีใจอะค่ะ ที่มันยังมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เราได้ได้เห็นน่ะ
พรย้อนยา
ถ้าพูดถึงแบบ
ใครเห็นต้องลงมนต์
ความเป็นชาติหรือว่าความเป็น
เป็นกลุ่มคนไทย จีนมาลายู
ชาติพันธุ์ ในประเทศตางๆแล้วยังคงเหลือเยอะมากๆอ่ะ
กัว่ คลุยสันชนา
เราว่าประเทศไทยไม่แพ้ชาติอื่นนะ
ชูอัตลักษณ์
นี่ขนาดความเป็นใต้อ่ะยังเยอะขนาดนี้อะดูดิ
เคบายาลินดา
เพราะ
สวยงาม
สิ่งนี้มันสะท้อน
ยกขึ้นเป็น มรดกโลกรวมใจ
ความภาคภูมิใจอ่ะ จนเป็นมรดกโลกได้อ่ะ
มาถึงปัญจ ครุยยาวมงกุฎไว้
โห
มันจงใส่
บรณการ
ภาคใต้ อันดามัน
บรณการค่ะ โอ้โห มัน ไม่อยากร้องไห้ แต่แบบมันทำไม่ได้อ่ะ มันเห็นแล้วมันรู้สึกดีใจที่ ไม่ว่าจะใครที่อยู่ในบนแผ่นดินไทย ก็ต่างภูมิใจในความเป็นตัวเองอ่ะ เข้าใจปะ โห
การแต่งกายสะท้อนความเป็นอยู่ งามน่าดูเอกลักษณ์ประจักษ์ใจ ชุดพื้นถิ่นนั้นงาม งามว่าชุดใด ต่างแต่งไว้ตามจริตกิริยา
ไม่ว่าชุดไหน ตามจริตกิริยา
วัฒนธรรมแสนภาคภูมิใจอยู่ร่วมในด้ามควานแสนอุรา
ฮะ
สุขล้น
ท่านนี้ดีมาก
เป็นอันหนึ่งมาทั้งงามตาเพราะหมอเรานั้นโยงา
พวกเรานั้นโยงาม ดิฉันไม่อยากร้องไห้จริงๆ แต่แบบ มันดีจริงๆเลยอ่ะ
โยงา
โห
โยงา
เพลงเอ่ย โอ้โห สะใจอ่ะ เพลงเอ่ย ที่มาการแสดงเอ่ย ท่ารำเอ่ย จังหวะเอ่ย คำร้องเอ่ย ไฟทุกอย่าง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณช่องที่เอามาด้วย เดี๋ยวขึ้นเครดิตให้ไว้ใน description แล้วทุกคนสามารถไป ไปดูกันได้นะคะ กับนี่ค่ะ โยงาม ความงามของหญิงไทย ด้ามขวานทองค่ะ ขอบคุณจริง
เมือง โดยจำแนกออกเป็น สาม ชุดดังนี้
ๆอืมโยงามค่ะ
นุ่งผ้ายกทองเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช
อ่า คนนครใส่ชุดแบบนี้
ชุดที่สอง เสื้อคอวีแขนยาว นุ่งผ้าทอพุมเรียง จังหวัดสุราษฎร์ธานี
หุยสุดสวยไปปะ
ชุดที่สาม เสื้อคอกลมแขนกระดิ่งนุ่งผ้าทอเกาะยอ
ผู้ดีเมืองนครมาก
จังหวัดสงขลา
และนี่สงขลา โคตรสงขลาเลยเนาะ
วัฒนธรรมไทยมุสลิม
สวัสดีค่ะ
หยิบยกการแต่งกายของสตรีในจังหวัดปัตตานี
ปัตตาน
ที่เกิดการพัฒนามาจากการแต่งกายแบบนุ่งกระโจงอก
ี
ชาวไทยมุสลิมนิยมแต่งกายมิดชิด
ค่ะ
ไม่รัดรูป
อ่า
จำแนกออกเป็น สาม ชุดดังนี้ ชุดกบายอ เป็นเสื้อคอวีผ่าหน้า ชายเสื้อตรง
อ่า
แขนยาวปลายกว้าง
ค่ะ
นุ่งผ้าซองเก็ต ชุดบานง เป็นเสื้อคอวี ผ่าหน้า
อืม
ชายเสื้อเฉียง เป็นสามเหลี่ยมคลุมสะโพก แขนยาวปลายกว้าง นุ่งผ้าปาเต๊จีบหน้านาง
อ่า
ชุดกุรง เป็นเสื้อคอกลม
กุรง
แขนยาวปลายกว้าง ชายเสื้อตรง
อ่า
ยาวคลุมสะโพก นุ่งผ้าซองเก็ต
ค่ะ ใต้แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ
กลุ่มวัฒนธรรมไทยจีนมาลายู หรือเพรานากัน
โบราณกันเนาะค่ะ
คณะผู้สร้างสรรค์ จำนวนสาม รูปแบบ จากทั้งหมด เก้า รูปแบบ โดยนำเอาชุดที่มีความโดดเด่น
เอาเหรอโบราณกันมีเจ็ดมีตั้งเก้ารูปแบบเลยเหรอ
และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ประกอบด้วย ชุดที่ หนึ่ง บาจูปันจัง หรือชุดครุยยาว
บาจูปันจัง
เป็นเสื้อคอวีผ่าหน้า เดินขอบด้วยขนกระต่าย
ชุดเนี้ยก็คือพี่ปอยติชดา
ด้านในสวมเสื้อคอตั้งแขนจีบ
ภาพจำมาก
เหน็บผ้าเช็ดหน้า นุ่งผ้าซองเกต
อืม
สวมมงกุฎดอกไม้ ชุดครุยท่อน หรือชุดครุยสั้น
ค่ะ
เป็นชุดที่ตัดทอนมาจากชุดครุยยาว ใช้ผ้าโปร่ง ด้านในสวมเสื้อคอตั้งแขนจีบ นุ่งผ้าปาเต๊ป้ายข้าง
ค่ะ
เหน็บผ้าเช็ดหน้า ชุดที่สาม ชุดเคบายาลินดา เป็นหนึ่งในรูปแบบการแต่งกายของเคบายาที่คณะผู้สร้างสรรค์หยิบยกมา แต่ชุดเคบายาเป็นชุดที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางภูมิปัญญา
เคบาย่า หรอ
เป็นเสื้อคอ เป็นเสื้อผ่าหน้าผ้าโปร่งไม่มีกระดุม ชายเสื้อปล่อย
ค่ะ
ปลายแขนและสาบเสื้อ ประดับด้วยลูกไม้ นุ่งผ้าปาเตะที่สร้างสรรค์ลวดลายขึ้นใหม่ เป็นลวดลายวิถีชีวิตของชาวเพรานากัน
ค่ะ โบราณกันโบราณกัน
ท่ารำ
โอ้ยเสียเสีย
คณะผู้สร้างสรรค์ ได้กำหนดนาฏลักษณ์เพาะ
ยองามค่ะทุกคนค่ะ
ของแต่ละกลุ่มวัฒนธรรม